ในเรื่องของลิมิต เข้าสู่ค่าอนันต์นะคะเข้าสู่ค่าอนันต์กับลิมิตอนันต์นะเป็นยังไง เมื่อเราเรียนบทที่ 1 กับบทที่ 2 ตอนที่ 1 ไปแล้วเนี่ย ลิมิตที่เราเรียนไปจะเป็นลิมิต เข้าใกล้ค่า a a จะเป็นจำนวนจริงนะคะ แต่ในตอนที่2นะคะเราจะเรียนว่าลิมิต ของเราไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้ a ที่เป็นจำนวนจริงเพียงอย่างเดียวนะคะอาจจะเข้าใกล้ค่าที่เรียกว่ามีค่ามากๆค่ามากๆหรือค่าที่น้อยมากๆนะคะเราจะเรียกตัวนั้นว่าลิมิตเข้าสู่ ค่าอนันต์นะคะกับอีกอย่างหนึ่งลิมิตของฟังก์ชันนะคะมีค่ามากหรือมีค่าน้อยยังไม่มีขีดจำกัด นะคะตัวนี้เราก็จะเรียกว่าลิมิตอนันต์นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูทั้งสองตัวเป็นยังไง ใช้ต่างกันยังไง นะใช้ต่างกันยังไง ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้เราจะมีการใช้ทฤษฎีบท เข้าช่วยนะคะเข้าช่วยเพื่อที่ทำให้เราหาค่าลิมิตได้นะคะ มาดูตัวแรกก่อนลิมิตเข้าสู่ค่าอนันต์เราจะศึกษา ลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x มีค่าเพิ่มหรือลดลงอย่างไม่มีขีดจำกัดนะคะ เราเรียกตัวนี้ว่าเครื่องหมาย infinity นะเราเรียกเอาอ่านว่า infinity นะคะอันนี้คือมีค่ามากยังไม่มีขีดจำกัดอันนี้คือมีค่าลดลงนะน้อยลงยังไม่มีขีดจำกัดอันนี้ก็เรียกว่าลบ infinity ทุกครั้งนะที่เราเรียนที่ผ่านมาจะเป็นเข้าใกล้ a ถูกไหมคะ a เป็นจำนวนจริงนะ ให้เราดูกราฟนะอันนี้ก็เป็นไงคะเข้าใกล้ infinity อันนี้ก็เข้าใกล้ลบ infinity โอเคไหมคะในกรณีที่กราฟของฟังก์ชัน คือ1ส่วน x อันนี้ก็คือ1ส่วน x กำลัง2นะภาพที่ 1.12 กับ 2.13 นะคะ เราก็สามารถใช้ทฤษฎีบทที่ 2.2 นะทฤษฎีบทที่ 2.2 นี้เราก็ไฮไลท์ไว้นะคะทฤษฎีบทที่ 2.2 จะช่วยให้เราหาค่าลิมิตได้นะคะ เนาะ เราก็จะได้ว่า ทฤษฎีบทที่ 2.2 ให้ r เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆนะคะเราก็จะได้ว่าอะไรคะลิมิต 1ส่วน x กำลัง r เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ถูกไหมคะตัวนี้ตอบอะไรคะตัวนี้ตอบ0นะคะ แล้วก็ลิมิต1ส่วน x กำลัง r เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity ก็ตอบ0เช่นเดียวกันนะดังนั้น1ส่วนค่าเยอะๆนะ1ส่วนค่าเยอะๆก็ต้องเป็นไงเข้าใกล้0ค่ามันน้อยมากๆนะคะ เขาบอกว่าสัญลักษณ์ค่าอนันต์ลบ infinity กับบวก infinity เนี่ยไม่ใช่จำนวนนะคะแต่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่ามีจำนวน ที่มันมากหรือน้อยนะคะวิธีการก็คือให้เราจำนะจำเงื่อนไขเช่น a ส่วน0เท่ากับ infinity a เป็นจำนวนจริงเช่น5ส่วน0 6ส่วน0 7ส่วน0ตัวนี้ตอบ infinity แต่ถ้าจำนวนจริงส่วนด้วย infinity จะมีค่าเป็น0เพราะว่า มันหารกันใช่ไหมคะค่าน้อยๆหารด้วยค่ามากๆก็ใกล้0นะเราจะใช้ หมายเหตุตัวนี้เข้าช่วยในการหาค่านะคะหาค่าต่างๆนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 2.15 นะตัวอย่างที่ 2.15 วิธีการนะเมื่อกี้ครูให้เราจำทฤษฎีบทใช่ไหมทฤษฎีบทที่ผ่านมาเป็นอะไรคะ1ส่วนใช่ไหมต้องเป็น1ส่วน1ส่วนอะไรก็ว่าไปจะมีค่าเป็น0ใช่ไหมคะแต่เราเห็นได้ว่าตอนนี้มี1ส่วนไหมไม่มีนะไม่มี1ส่วนนะแต่จะเป็น 3x ลบ2หารด้วย 5x บวก4นะคะลิมิตของตัวนี้เมื่อ x เข้าใกล้ infinity วิธีการทำนี่พวกเราจดนะคะจดนะคะวิธีการก็คือ เราจะต้องแทน x ด้วย infinity นะเมื่อเราแทน x ด้วย infinity แล้วนะคะเราจะได้ อยู่ในรูปของ infinity ส่วน infinity นะคะยังไม่ได้คำตอบยังไม่ได้คำตอบนะคะวิธีการจะต้อง หารเศษและส่วนด้วย x กำลังสูงสุดของตัวส่วนใครยังไม่รู้จักเศษส่วนข้างบนนะเรียกว่าเศษ โอเคไหมคะ ข้างล่างเรียกว่า ส่วนนะวิธีการจะหารด้วย x กำลังสูงสุดของตัวส่วน กำลังสูงสุดกำลังสูงสุดก็คือ x ค่ะแค่ x ตัวเดียวนะคะให้เรานำ x ไปหารทั้งข้างบนข้างล่างหารแยกทีละตัวเลยนะ คะดังนั้นลิมิต 3x ลบ2หาร 5x บวก4ตัวนี้ยังทำไม่ได้นะคะ เอา x ไปหารค่ะ ทั้งบนทั้งล่าง ถ้าเขียนให้ละเอียดคือ 3x หาร x นะลบ2หาร x ส่วนด้วย 5x หาร x บวก4ส่วน x นะเมื่อ x เข้าใกล้ infinity x หาร x มันก็จะตัดกันได้ถูกไหมคะมันก็จะตัดกันได้นะครูก็จะกระจายเข้าไปเลยนะลิมิต3เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ถูกไหมคะ x ตัด x ลบ ลิมิต2ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ถูกไหมคะ ข้างล่างนะข้างล่าง ลิมิต5เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ตัวสุดท้ายก็คือ ลิมิตอะไรคะลิมิต4ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้ infinity โอเคไหมคะเราก็จะใช้ทฤษฎีบทที่ครูสอนเราไปไว้เมื่อกี้นี้นะจำได้ไหมเอ่ยทฤษฎีบทที่ 2.2 ใช่ไหม ข้างบนเป็นตัวเลขข้างล่างส่วนใน x กำลัง r จะเข้าใกล้ศูนย์ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ เรากลับไปที่บทที่ 1 ลิมิตค่าคงตัวหรือค่าคงที่ตอบค่าคงที่ถูกไหมคะไม่ต้องไปสนใจว่า x มันเข้าใกล้อะไรนั้นลิมิต 3 เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ตอบ 3 เห็นไหมคะตัวนี้ใช้ทฤษฎีบทที่ 2.2 ลบ 0 ส่วนด้วย 5 บวก 0 นั้นข้อนี้ก็ตอบเป็น 3 ส่วน 5 โอเคไหมคะยากไหม นะคะไม่ยากนะ อ่ะใครยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่ 2.16 ใครที่ครูพูดเร็วไป ฟังไม่ทันนะคะเราก็เรียกว่าไงทำให้มันช้าๆได้ใช่ไหมใน YouTube แล้ว